สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีพิจิกดูดวงช่วงตรุษจีนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด มาดูกันสักว่ามุมของงานเงินความรักตัวเลขโชคและเรื่องอื่นที่น่าสนใจจะเป็นอะไรกันบ้างรับชมรับฟังได้เลยนะครับมาดูในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก่อนก็คือเรื่องของตัวตนของชาวแมงป่องนั้นนะครับแม้ว่าคุณอาจจะพะวงเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆของในครอบครัวของคุณนั้นนะครับแต่คุณมักจะได้รับความช่วยเหลือนะครับหรือมีที่ปรึกษาที่ดีจากคนอื่นๆอยู่ตลอดนะครับ และคุณก็สามารถที่จะวางหมากไว้แล้วอีกด้วยในก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเทรนในอนาคตที่คุณต้องการให้เป็นเนี่ยมันจะค่อยๆขยายตัวมากขึ้น โดยใช้ความ เสี่ยงน้อยที่สุดอีกด้วยนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือ คุณอย่าไปทำให้ความคิดของคุณตกต่ำนะครับ จงรักษาระดับคลื่นความคิดให้เป็นบวกเข้าไว้นะครับเดี๋ยวจะดีเองใจเย็นๆอย่าใจร้อนเสมือนว่านะครับคุณกำลังเดินทางไกลแล้วไปสู่เป้าหมายนะครับแม้จะต้อง ผ่านวิบากกรรมหรืออุปสรรคไว้บ้างก็ตามทีนะครับแต่นั่นก็คือความท้าทายในชีวิตของคุณนั่นเอง ซึ่งลำบากหรือไม่ลำบากนั้นนะครับมันอยู่ในใจของคุณเป็นตัวสำคัญนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปเรื่องของจิตใจของชาวแมงป่องนั้นนะครับความที่หัวใจเนี่ยของคุณเนี่ยมักจะเป็นแนวแบบอนุรักษ์นิยมนะครับ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่าน สู่อนาคตที่มันดีอย่างที่ต้องการนะครับคุณจะใช้ปัญญาบวกกับสตินะครับที่ดีที่สุดในการ แก้ไขปัญหาที่มันท้าทายนะครับจากในเรื่องของงานต่างๆเนี่ย และสิ่งที่ยังเป็นปัญหา ที่มันซุกใต้พรมเนี่ย ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยจิตของคุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้อย่างแน่แท้และมีคนที่คุณวางใจ ช่วยในการแก้ปัญหาให้คุณอีกต่อหนึ่งด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของการงานของชาวแมงป่องนะครับปัญหาของชาวแมงป่องก็คือ งานที่เคยประสานงานกับบุคคลเดิมๆเนี่ยกับกลุ่มตัวแทนจำหน่ายเดิมๆเนี่ย dealer เดิมๆตัวแทนเดิมๆหรือนายหน้าเดิมๆเนี่ยมันเกิดสะดุดมันเกิดมีปัญหาขึ้นมา และคุณก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับโดยพยายามที่จะหาทางเลือกที่มันเหมาะสมกลุ่มเป้าหมายที่มันเหมาะสมซึ่งคุณก็สามารถทำได้ดีอยู่พอสมควรนะครับคุณมองว่าแผนระยะยาวของคุณนั้นจะต้องไปต่อได้นะครับและคุณคิดว่าคุณจะขยายสื่อในการลงทุนสื่อในการประสานงานกับกลุ่มลูกค้าต่างๆให้มีมากยิ่งขึ้นรวมถึงขยายรายธุรกิจ ไปตามช่องทางการจำหน่ายที่มันมากมายมากยิ่งขึ้นหลากหลายมากยิ่งขึ้น แต่คะแนนหลายกลุ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งช่วงนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นช่วงที่หยุดทำการวิเคราะห์ถึงจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองนะครับและพยายามแตกลายกิ่งก้านสาขานะครับไปยังเป้าหมายทางการงานที่คุณปรารถนาต้องการนะครับเพื่อกระจายรายได้และกระจายความเสี่ยงต่างๆอีกด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเชื่อมั่นว่าในอนาคตอันนี้อันใกล้นี้นะครับความรุ่งเรืองของชาวพิจิกจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวพิจิกคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอย่าให้งานคุณนั้นนะครับมีการจัดสรรผลประโยชน์อย่างลงตัวอะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางก่อนหน้านี้ก็ให้มันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในอนาคตอย่างที่ใจคุณต้องการนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินสำหรับชาวพิจิกนั้นในช่วงนี้ เงินสดในมือของคุณนั้นนะครับไม่ค่อยได้ดังใจที่คุณต้องการนัก คุณมักจะต้องหมดเปลืองไปกับการชำระหนี้สินเก่าๆที่คงค้างอยู่ ส่วนเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับคุณมักจะมีรายจ่ายเพื่อครอบครัวคุณเยอะหรือเพื่อองค์กรธุรกิจของคุณเยอะนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่า คุณโชคดี ตรงที่ว่าคุณจะมีผู้ช่วยเหลืออยู่ตลอดทั้งผู้ช่วยเหลือ ที่เป็นคนธรรมดาและผู้ช่วยเหลือที่มาจากทางมิติทิพย์มิติแห่งวิญญาณอีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเงินของคุณนั้นนะครับเอาจริงๆแล้วมันไม่น่าห่วงแต่อย่างไรนะครับเพราะว่าด้วยความเมตตากรุณาของคุณเนี่ยเป็นที่ตั้งความดีของคุณมันเป็นที่ประจักษ์นะครับและอีกหน่อยนะครับเงินทองจะมาจากผู้ช่วยเหลือของคุณจากหุ้นส่วนของคุณจาก คนที่เป็นไปในแนวทางเดียวกับคุณอีกด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยในอนาคตก็คงจะจบในไม่ช้าอีกด้วยนั่นเองนะครับและความสวยงามความดีงามต่างๆก็จะเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งหากก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินมาก่อนเนี่ยแต่ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นั้นนะครับเรื่องการเงินดีๆเนี่ยจะมาสู่คุณอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งจะ ซึมเศร้าไปหากมีคนอิจฉาตาร้อนหรือใครมาพูดจาดูถูกดูแคลนคุณก็อย่าไปสนใจนะครับให้ใจเย็นๆเดี๋ยวดีเอง ก้มหน้าก้มตาทำภารกิจตามความมุ่งมั่นของตัวคุณเองต่อไปตามจิตวิญญาณของความชอบเรื่องของงานของคุณตามจิตวิญญาณ แห่งจิตที่พานำพาคุณไปในทิศทางที่มันถูกต้องมากที่สุดนั่นเองนะครับและเดี๋ยวมันจะดีเองทางเปิดของเงินมันจะมาหาคุณเองแน่นอนไร้ปัญหาไร้กังวลให้ยิ้มแย้มเข้าไว้เดี๋ยวดีเองนั่นเอง การเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ปัญหาต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตนั้นนะครับหรือคนรอบข้างของคุณนั้นนะครับก่อปัญหาให้คุณน้อยที่สุดในเรื่องของการเงินเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบเรื่องการเงินมากจนเกินไปอีกด้วยนะฮะซึ่งบางครั้งปัญหาเรื่องการเงินเหล่านี้คุณไม่ได้ก่อขึ้นมานะครับแต่คุณก็ต้องเสียสละเพื่อคนที่คุณรักเสียสละเพื่อคนรอบข้างของคุณนั่นเองนะครับคุณอยากให้สิ่งนี้มันน้อยลงไปนะครับคุณเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องเครียดมากนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่เป็นทั้งความบั่นทอนความสงบสุขของครอบครัวของคุณและเป็นความชื่นใจของครอบครัวของคุณก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนค่าใช้จ่ายเรื่องของการเพิ่มปัญญาให้กับบุคคลในครอบครัวของคุณ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลเงินหมุนในตระกูลของคุณในครอบครัวของคุณในพ่อแม่พี่น้องของแฟนของคุณประมาณนี้นั่นเองนะครับมันจึงทำให้คุณอาจจะเกิดภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับในเรื่องประเด็นเรื่องการเงินเช่นกัน แต่คุณก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ความรักของพวกคุณนั้นนะครับมีความเมตตากรุณาต่อกันต่อตัวคุณเองต่อครอบครัวของคุณและต่อญาติพี่น้องของคุณอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่คุณไม่ค่อยจะชอบก็คือหากจะช่วยเหลือใครเนี่ยก็ให้มาบอกกันก่อนนะครับไม่ใช่ไปแอบช่วยนะครับแม้ว่าจะเป็นความหวังดีก็เหอะนะครับแต่ทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ควรจะต้องเปิดเผยความจริงอย่าเก็บงำเป็นความลับสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับและเป็นเงินในกระเป๋าของคุณคุณจะไปช่วยใครทางคุณก็ไม่ได้ว่าอะไรแฟนคุณนั่นเองนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าเออแฟนคุณเป็นคนดีแฟนคุณเป็นคนที่มีความเมตตาแฟนคุณเป็นคนที่ใจบุญชอบช่วยเหลือคนที่ลำบากและมีความใฝ่ดีในสิ่งที่โอเคอีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหากความรักของพวกคุณมีความปรับความเข้าใจกันที่ดีแล้วนะครับและทำอะไรที่มันเปิดเผยซึ่งกันและกันเนี่ย ความรักของพวกคุณก็จะดีวันดีคืนด้วยความปรารถนาดีต่อกันและกันเรียกว่าความรักของพวกคุณในช่วงนี้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าแทนที่จะมีอารมณ์ เรื่องของเข้าข้างตัวเองหรือเห็นแก่ตัวเนี่ยความรักของพวกคุณเห็นแก่ตัวน้อยลงนะครับและปรึกษาหารือกันมากยิ่งขึ้น และสามารถที่จะเข้าใจในวัฒนธรรม ในมุมมองการใช้ชีวิตในมุมมองการใช้เงินของคุณแฟนของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าเรียนรู้มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจึงทำให้ชาวพิจิกนั้นนะครับความรักของพวกคุณดีวันดีคืนขึ้นอีกด้วยนั่นเองแล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวพิจิกปรารถนาต้องการคำตอบก็คือ หากความรักของคุณดีหวานชื่นเนี่ยก็อย่าให้มีใครมาอิจฉาหรืออย่าให้มีมือที่สามเข้ามาเกาะแกะมายั่วยุตะแคงทำให้ความรักของคุณมีปัญหานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอย่าให้ใคร มายุ่มย่ามกับชีวิตรักของคุณที่กำลังหวานชื่นอยู่นั่นเองคุณอยากใช้ชีวิตแบบสบายๆสงบเงียบอยู่กันในมุมของความรักของพวกคุณนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างดาวเด่นสำหรับชาวพิจิกในช่วงนี้ก็คือเลข สอง เลขศูนย์ และเลขสี่ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีพิจิกดูดวงช่วงตรุษจีนถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ